สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับของ พระอาจารย์อิฐหลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณี นะครับเหรียญนี้ นะครับเป็นเหรียญชนวนกระไหลเงิน นะครับหน้ากากกระไหลทอง นะครับสองด้านเลยนะครับเป็นหน้ากากกระไหลทองสองด้าน สวยงดงามมากครับผมยังอยู่ในซีลเดิมๆนะครับซีลเดิมๆนะครับ ก็ พระนะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ ท่านเป็นหนึ่งใน5พระ พี่น้องนะครับที่เป็นที่โด่งดังนะครับเป็นหนึ่งในนั้นวัดจุฬามณีก็จะสร้างให้ครบ5นะครับผม ตอนนี้ออกมา2แล้วมี หลวงพ่อ วัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดไร่ขิง นะครับนี่เป็นด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีท่านก็โด่งดังเรื่องท้าวเวสสุวรรณมากแล้วก็ นำโชคนำลาภให้กับผู้เช่าบูชาเป็นอย่างสูงนะครับใครมีติดตัวไว้ก็ จะมีลาภมีโชคต่างๆนะครับ เหรียญนี้ก็จะมีโค้ดมีเบอร์นะครับสวยสดงดงามฮะ สวยสดงดงามมากนะครับ คิดว่าต่อไปน่าจะเป็นเหรียญหลักนะครับที่นิยมเล่นหากันนะครับ ในรูปแบบของเหรียญจำปีนะครับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆนะกล่องเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ เล่นหากันง่ายสบายใจนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ